สนับสนุนโดย Grab Taxi เรียกแท็กซี่ง่ายๆบนมือถือ คิดราคาตามมิเตอร์
ท่านผู้ชมครับนำท่านผู้ชมครับกำลังรายการแหล่งข่าวรอบเกาะไอเดียทีวีแปดช่วงพิเศษช่วงสัมผัสพิเศษในวันนี้นะครับซึ่งเราได้รวมข้าวนอกเกาะข้าวในเกาะเป็นช่วงเดียวกันแล้วแล้วก็ช่วงนี้มาเป็นช่วงสัมผัสพิเศษเสียหลังจากนี้ต่อเดี๋ยวจะเป็นช่วงแหล่งข่าวลาวคลิปนะครับ ช่วงนี้ต้องขอบคุณครับผู้สนับสนุนรายการโดยดีเสมอมากับแคร็บแท็กซี่ รถแท็กซี่ที่ท่านสามารถที่จะใช้บริการได้ในเรื่องของการ เรียกทางเขาเรียกอะไรเรียกทางเนี้ยครับกดไปทาง แอปนะครับแล้วก็โทรศัพท์ของท่านเนี้ยจองได้ล่วงหน้าเรียกได้ล่วงหน้าสอบถามได้และได้ค่าใช้จ่ายคิดตามราคามิเตอร์และมิเตอร์ของเขาวัน ได้มาตรฐานไม่มีการฉ้อโกงและได้เพราะว่ามีคนส่งควบคุมอย่างใกล้ชิด ขั้นตอนต่างๆในการเรียกรถแท็กซี่ของแคร็บแท็กซี่นี่ครับไม่ยุ่งยากง่าย โดยเฉพาะตอนนี้ก็มีพี่น้องประชาชนชาวภูเก็ตใช้กันมากับแคร็บแท็กซี่นะครับทางเลือกไม่ในการเดินทางความสะดวกของท่าน อีกอันนึงครับร้านกันเองซ่องอาหารทะเลอาหารพื้นบ้านพื้นเมืองที่ต้องเป็นจุดกำเนิดของอาหารทะเลภูเก็ตก็ว่าได้กับร้านกันเองแต่ตอนนี้เป็นร้านกันเองซ่องอยู่ที่ถนนเจ้าฟ้าในกลายกับวัดลัทธิวนารามหรือว่า กลายกับห้าแยกระหว่างตรงนั้นอยู่ระหว่างกลางเส้นทางห้าแยกวัดตายวัดตายห้าแยกอยู่ระหว่างกลางปลายใหญ่โตกับ ร้านกันเองซ่องจองโต๊ะได้ที่หมายเลขศูนย์ เจ็ด หก สาม แปด หนึ่ง สาม สอง สามกับร้านกันเองซ่องนี่คือผู้สนับสนุนรายการโดยดีเสมอมาให้โอกาสกับทีมงานกับสังคมกับพี่น้องประชาชนนะครับ อ่ะวันนี้ช่วงคุยกันพิเศษเขามีงานที่จะเกิดขึ้นสายสัมพันธ์สี่สิบสี่ปีกับพี่น้องรามสิ่งทองนะไม่ธรรมดานะครับสิ่งทอง สิ่งทองนี่แสดงว่ามีค่าคือทองนี่มันมีราคาสูงสิ่งทอง เราก็ปีนี้ต้องยอมรับ ว่าเป็นปี ยุคนี้ไม่ใช่ปีนี้ยุคนี้เป็นยุคที่ต้องยอมรับว่าลูกล้านลูกพอคุณเนี่ย มันได้ สิ่งทองต่างไล่ กำลังพังงาดขึ้นอยู่ใน การบริหารจัดการประเทศก็ว่าได้ ปลัดกระทรวงเอ้ย แล้วก็ผู้บริหารกระทรวงกรมต่างๆแม้กระทั่งภูเก็ตนะครับผู้ว่าก็ ลูกพ่อคุณเหมือนกัน นะครับหลายๆคนลูกพ่อคุณวันนี้ที่นั่งตรงนี้ก็คือคณะกรรมการจัดงาน สายสัมพันธ์สี่สิบสี่ปีพี่น้องราม มีกาทันบรรทูลทองตันครับอัยการพิเศษฝ่ายคดีแผงภาคแปดในฐานะประธานชมรมรามคำแหงภูเก็ต หรือว่าอัยการบรรทูล อีกท่านหนึ่งครับท่านสัจพลทองสมประธานจัดงานรามคำแหงสายสัมพันธ์ สี่สิบสี่ ปีพี่น้องรามนะครับ แล้วก็ท่านบุญจวนพาณิชย์ครับท่านรองหัวหน้าศาลจังหวัดภูเก็ต อันนี้ก็ เป็นพี่น้องรามแล้วก็ เป็นประธานชมรมชาวตรังด้วยนะครับ แต่ก็ตอนนี้กำลัง ช่วยด้านหนึ่งก็แนะนำกล้องชมรมชาวตรังด้านหนึ่งก็แนะนำกล้องลูกพอคุณช่วยกิจกรรมต่างๆมากมายกิจกรรมก็ดีเหมือนกันนะครับ แล้วก็เป็นประธานรามคำแหงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า แล้วก็กรรมการชมรมรามคำแหงภูเก็ตอีกหลายๆท่านครับ ท่านชัยยศปัญญาไวยนะครับท่านอดีตสวภูเก็ตเป็นประธานสภาทนายความท่านสุรยุทธ์บัลลัมนะครับคนนี้ก็แต่ผมแซวแหลกเดียวหน้าตารอกับนะครับ โกอูดนะครับอันนี้อยู่แก่ล่องนะครับ เดเดชาธรแก้วกาใช่ไหมอ่านี่โกอูดนี่รุ่นเดียวกับสุริยะไส้กตักศิลานะครับ อีกคนนะครับน้องน้องเหรียญอ่าน้องเหรียญปีแล้วก็มาครั้งหนึ่งแล้ว อีกคนนึงครับก็คือ บังแม็กนะบังแม็กครับนี่รหัสไรนี่รุ่นไหนนี่ สามสิบ สามสิบหนึ่งก็คือสามสิบเอ็ดนั่นนะเออไปปื้อ ห่างกันหลายปีเรา <laughs> ทั้งหมดนี้ก็คือ คณะกรรมการที่จะรวมจริงๆจะมีมากกว่านี้มันเดี๋ยวผมได้เกินไปครับน้องตูแต่เดียวนะครับก่อนอื่นสวัสดีทุกท่านก่อนกับสวัสดีครับสวัสดีครับ ก็เรียนท่าม เอาประธานจัดงานก่อน ปีนี้ เรามีกิจกรรมอะไรบ้างที่ได้ทำในโอกาส สี่สิบสี่ ปีซึ่งถ้าเป็นคนก็อายุมากแล้วแหละนะครับทำอะไรบ้างครับ
ครับสำหรับปีนี้ครับทาง ชมรมรามคำแหงจังหวัดภูเก็ตนะครับผมไม่ผมนะครับมาทำหน้าที่ประธานจัดงานรามคำแหง
ครับ ครับ
สี่สิบสี่ปีใจสัมพันธ์สี่สิบปีพี่น้องรามครับเราใจชื่องานว่า
ครับ ครับ
รามคำแหงกันที่ไหนครับ
อืม
ใจชื่อแปลกไปนิดไม่เหมือนทุกปีครับ
คันทรีไนนะ
ครับกันที่ไหนการแต่งตัวก็ต้องแนวกันที่นะครับไม่ต้องขี่แต่ไม่ต้องขี่มามันนะ
แนว แนวคาวบอยคาวบอยนะ อ๋อแนวคาวบอยนะ
ครับแนวคาวบอยแต่ไม่ต้องขี่มา
ถ้าเป็นบ้านท่านประธานนี่ต้องใส่ต้องแนวคันทรีแต่ว่าต้องรัดผ้าชุบด้วยอะไรแบบนั้นนะเกี่ยวมากกัน
ประ กับประมาณนั้นครับ
ท่านบุญยศนี่ที่บ้านต้องเกี่ยวมากด้วย
ครับ ครับทีนี้เรื่องการจัดงานปีนี้ครับเราก็มีการประชุมเรามีกิจกรรมหมากครับปีนี้
ครับครับ
กิจกรรมของเราค่อนข้างมากปากกลางวันกับปากกลางวันเรามีการจัดการกีฬา
อืม
มีตั้งแบดมินตันกับแข่งเสร็จไปแล้วเมื่อวันที่สิบเจ็ด
อ๋อครับ
แล้วก็มีฟุตบอลกับเราแข่งตั้งแต่วันที่สิบหกแล้วเราเข้าชิงชนะเลิศในวันที่ยี่สิบเอ็ด
อืม
ที่สนามตีพาร์คตีลั่งราชภัฏ
ครับ
ในกิจกรรมสุดท้ายก็คือวันที่ยี่สิบสี่การแข่งขันกอล์ฟการกุศล
โอ้
ที่ภูเก็ตกันที่ครับ
ครับ
เพราะใครเรื่องกอล์ฟนี่ครับใครสนใจสมัครยังสมัครได้ครับการลงทะเบียนคนละ
ครับ
หนึ่งพัน ครับทีนี้วัตถุประสงค์ของงาน
ครับ
เพื่อให้พี่น้องรามได้มาพบปะกันนะครับ
โอ้ดีครับ
ซ่องในเปิดเราลึกตึงความลั่งสมัยที่เรียนราม
อืม
หลายๆคนจบมาไม่เคยได้พบกันเลย
ครับ
วัตถุประสงค์ของรามคือห้ารายได้ครับเป็นวัตถุประสงค์หลักของเรา
ครับ
เพื่อไปหมอเป็นทุนการศึกษาให้นักเรียนที่เรียนดีแต่อยากจน
อืม
บอกว่าเรียนดีแต่อยากจนไม่ได้เรียนดีความประพฤติเรียบร้อยพอบอกว่าอยากจนเราเคยไม่ควรมารับแล้วเพราะไม่อยากจน
ครับ อืมอืม
จริงๆอาจจะจนนั่นแหละเพราะอารายได้ไปหมอให้กับนักเรียนเล่านี้ครับนี่คือวัตถุประสงค์ของการจัดงานครับ
ครับ ครับ ต้องเป็นเด็กดีด้วยแบบนั้นนะต้องเป็นเด็กดีด้วยต้องเป็นเด็กดีด้วย
ทีนี้คิด และกับ ต้องเป็นเด็กดีกับความประพฤติเรียบร้อยนี่
อ๋อครับ
น่าจะดีแล้วครับนะ
ครับครับ
ความประพฤติเรียบร้อยครับทีนี้ในป่ากลางคืน ห้างป่ากลางคืนเราจัดที่โรงแรมรอยัลซิตี้
ครับ
วันที่ยี่สิบหกไล่คนจำวันที่บอกวันไม่ได้คือหลังจากคืนลอยกระทงหนึ่งวันนะครับ
อืม
คือวันที่ห้าวันลอยกระทงวันที่บอกไปงานราม
อ่า
ครับเราพี่น้องรามนะครับเร็วเตียนในแซงรามกับแม่งไงทาง
อ๋อ
ครับต้องไปเจอที่รามรามกับแม่งที่รอยัลซิตี้
ไอ้นึก ไอ้นึกถึงว่าลอยกระทงนี่พอจุดเทียนปั๊บนี่นึกถึงงานราบมันลุงขึ้นเลย
ใช่ครับจะได้ไม่ลืม
เปลวเทียนนายแทรกแล้วกับแม่กระทาง
ครับจะได้ไม่ลืมเหมือนกับมัน
ครับดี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 
ในปากกลางคืนเรามีการประกวดตีดาราม
ครับ
เป็นกิจกรรมแต่ว่ามัน popular มาก็งานรามกับแบงมาต้องทำปีหลังนะครับในการหลังจากนั้นก็จบคอนเสิร์ตจากกายหาสยาม
อืม ครับ
มาเกือบหมดแต่ว่ายึดตัวกลางทางมาที่นี่แค่คนเดียวครับ
คือ
กับ
คือใคร
กรอาสยามกับ
อ๋อนัตยาม
กรอาสยามกับการมาให้ความบันเทิงในช่วงดึกๆครับ
ครับ ครับครับ
นั่นคือกิจกรรมของในคืนนั้น ทีนี้ไล่คนตามว่ามารวมมานซื้อบัตรที่ไหน ตามที่ตันนาดิโซโวได้ครับมาซื้อบัตรได้บัตรราคาห้าร้อยบาท
ครับ ครับ
ไปไล่ห้าห้าร้อยบาทต้องไปซื้อเหล้าซื้อเบียร์ซื้ออาหารเปิมทีนี้ไม่ต้องใจได้หรอกครับ
นั่งบัตรใบเดียวก็ได้ทุกอย่างเลย
ได้ทุกอย่างงานเครื่องดื่มฟรีหมดครับ
อ่า ครับ โอ้ร้อยนะครับห้าร้อยบาท
ทีนี้ซื้อบัตรเซ็ตรายได้หมอเป็นทุนการศึกษาครับ
ครับครับ
เพราะหลังได้หลายคนที่จะประสงค์จะบริจาคเข้ามารามเนี่ยเพื่อหมอเป็นทุนการศึกษาเราก็แยกไว้โดยเฉพาะเราครับ
โอ้
เพื่อให้มันตรงตรงตึงเด็กที่โดยโอกาสจริงๆครับครับนี่คือ
โอ้ดีครับดีแล้วเครื่องห้างบัตรมีรางวัลไหม
ในการจัดงานราม ห้างบัตรมีรางวัลครับมีต่องคำมีทีวีมีตู้เย็นมีเยอะครับแต่เรามาอย่างละนิดอย่างละนิดนะครับ
ครับ ไอ้ปอได้กันตัวถึง
ให้มา ครับให้ได้ตัวตึงครับ
ไอ้คือไอ้คือไม่ใช่ได้ทุกคนแต่ว่าโอกาสหลายๆคนน่าจะได้ได้ปะเนี่ย
ไม่ได้ทุกคนครับ น่าจะดีกว่าทุกเบอร์ครับ
ครับ อ่าดีว่านะครับดีว่าทุกเบอร์แต่ว่า ปีตั้งใจแล้วว่าถ้าทุกลอตเตอรี่ได้สามสิบกว่าล้านปีให้สัญญาว่าปีจะไม่เหลือกับเมียเด็ดขาด <laughs> ว่ากันไว้ เออแล้วแล้ววันจัดที่ไหนกับปีนี้จัดที่ไหน
จัดที่โรงแรมรอยัลภูเก็ตซิตี้ครับ
เออครับ
รอยัลภูเก็ตซิตี้เวลากับตีเดิมของปีที่แล้วครับ
ที่เดิมที่เดิมปีแรกก็จัดที่ที่นะ ครับครับ
เวลาประมาณเริ่มมาสิบแปดจุดสามศูนย์นครับเพราะฉะนั้นต้องรีบๆไปนะครับรีบๆไปครับ
อืมอืม ครับ
รีบๆไป
ปีนี้บรรยากาศที่คณะกรรมการเตรียมงานมานี่ที่ทำให้คนคนขึ้นกูดมันปีที่แล้วไหม มันถึงคนลุกกัน
คือปันนี้กับอารามทุกปีนะครับมันมีซ่องช่วงครับคือช่วงของพิธีการ
บรรยากาศ อืม เออ ครับ
ช่วงพิธีการนี่เป็นความศักดิ์สิทธิ์ของอานรามกับแพง สามสิบกว่าปีที่เราจัดงานรามนี่คือช่วงพิธีการของงานรามเป็นงานพิธีการที่ศักดิ์สิทธิ์
ครับ ครับ
พอพิธีการนั้นศักดิ์สิทธิ์เสร็จแล้วมีเอรูปกระบวนของปอคุ้นมีครับซี่ป้าและหลังจากนั้นครับจะเป็นช่วงของปากบันเทิง
อืม ตรงนั้นแหละ ครับ
เราแบ่งสองช่วงครับ
ครับ
ช่วงพิธีการกับช่วงปากบันเทิง
ครับ
เพราะคนที่มาเป็นพิธีกรในงานนั้นมีเยอะครับสมัครครับแต่เรากัดไว้ต้องสามคนต้องสามกลุ่มครับกลุ่มในช่วงของพิธีการกับกลุ่มของช่วงในปากบันเทิง
อืม อืม
ในปากบันเทิงเรามีตั้งแต่ประกวดตีดารามีคอนเสิร์ตอะไรต่างๆนะครับที่อยู่ในปากบันเทิง
ครับ ครับ โอ้ดีจัง
ในช่วงพิธีการนั้นศักดิ์สิทธิ์ก็เรายังคงไว้รูปแบบเดิมตลอดทุกๆปีครับ
อืม ดีนะครับนั่นเป็นการร่วมรวมใจนะครับท่านประธานชมรมว่าเปลือหมายถึงว่าอันนี้จริงๆแล้วเราเราจะยึดเป็นประเพณีมาตั้งแต่อดีต
ครับ
ครับ
หรือว่าจะต่อไปต้องรักษานี้ไว้
จริงๆแล้วชมรมรามคำแหงตั้งมาสามสิบปีแล้ว
ครับ
ในภูเก็ตเนี่ยนะครับเฉพาะในภูเก็ตนะ
อืม
ทีนี้ ต้องมีคำถามแล้ววะสอยต้องวันที่ยี่สิบหก
อืม อืม
สอยต้องยี่สิบหกพฤศจิกาจะทุกปีนี่เพราะว่าวันที่ยี่สิบหกเนี่ยเป็นวันสถาปนามหาวิทยาลัย
ครับครับ อ๋อ
ถามว่าสอยได้เป็นได้ถือว่าเป็นวันสถาปนามหาวิทยาลัยแล้ว
ครับ
ก็เพราะว่ามหาวิทยาลัยรามคำแหงเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันมีการก่อตั้งเริ่มจะมีการทำในเรื่องของกฎหมายเป็นพระราชบัญญัติมหาวิทยาลัย
ครับ
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบสอง คนเสนอก็คือคุณประมวลกุลมาศสสชุมพร
ครับ
ทีนี้พอเสนอไปแล้วเนี่ยกว่าจะเข้าคณะกรรมาธิการประกาศออกมาเป็นมหาเป็นพรบมหาวิทยาลัยเนี่ย
ครับ
เดิมชื่อพระราชบัญญัติมหาวิทยาลัยรัตนโกสินทร์
ครับ
แต่ว่าพอประกาศออกมาจริงเป็นพระราชบัญญัติมหาวิทยาลัยรามคำแหง
ครับ
ประกาศมาปี สองพันห้าร้อยสิบสี่
อืม
ทีนี้ปรากฏว่าพอประกาศออกมาแล้วเริ่มใช้บังคับมีคนเข้ามาสมัครเป็นตลาดวิชาใครก็มาเรียนได้ใครอยากจะเรียนได้เรียนเรียนกันเสียขาหน่วยกิตสิบแปดบาทในสมัยนั้น
ครับ อืมอืมอืม
ปรากฏว่า เรียนจนจบรุ่นรุ่นที่หนึ่ง
ครับ
ปีเข้าปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ ก็มาจบเอาปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด
อืม
หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด
ครับ
ปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ก็มีการพระราชทานปริญญา
ครับ
วันนั้นเนี่ยคือวันที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบรมราชินีนาถเสด็จไปที่มหาวิทยาลัยรามคำแหง
ครับ
ทรงเปิดอนุสาวรีย์พ่อขุนราม
อืม
ในวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบแปด แล้วก็พระราชทานปริญญาบัตรให้กับนักศึกษาที่จบรุ่นแรกที่ห้องสมุดมหาวิทยาลัยรามคำแหง
ครับ
วันนั้นจึงเป็นวันที่ถือว่าเป็นวันสถาปนามหาวิทยาลัยรามคำแหง
อืม
เพราะฉะนั้นทุกวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกาของทุกปีเนี่ย พวกชาวรามคำแหงพวกศิษย์เก่าชาวรามคำแหงจะต้องกลับไปหวนระลึกถึงวันที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จที่มหาวิทยาลัยรามคำแหง
ครับ
เป็นวันสถาปนา
ครับ
ครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยทำเรื่องพวกนี้มาทุกปีแต่ว่าอย่างที่บอกว่า เราจัดงานและมีพิธีการแล้วก็มีส่วนของการบันเทิง
อืม
พิธีการที่บอกว่า ขึ้นคนขึ้นครูนะนะ
เออคนกับ
ห้างมีแค่ไหนไม่มีก็ภูเก็ตครับเสฟ้าบอแต่ก่อนเลย
นั่นนะ <laughs> ตัดครับเองใช่ไหม
ใช่
<laughs> ไม่แต่ว่าผมไปแอบฟังของข้างล่างเลยยืนคนลุกทิ้งเลยเป็นไรมาตา
แต่ปีนี้เนี่ยต้องให้ปีนี้เปลี่ยนไม้หลาว
ครับ
ต้องมีคนสืบทอด
นั่นนะ
โรงเรียนโรงเรียน
โรงเรียนนะ
อ่าแต่ผมเขียนบทให้
นั่นนะ ปีนี้โรงเรียนเอาไว้น้ำตาพลัดน้ำสินนะ เออคนลุกไม่พอต้องให้น้ำตาไหลเลยมันน้ำตาแห่งความปลื้มใจนะว่าทุกคนได้ มาเป็นลูกพ่อคุณนั้นไม่ธรรมดานั่นนะครับปีแล้วตัน ชัยชัยยศจะไหมครับประธาน
เป็นประธานจัดงานแล้วครับ
ครับ ครับซึ่งปีนี้ได้ช่วยอะไรก็มั่งครับปีนี้
เป็นเลขาประธาน จะช่วยในส่วนส่วนของพิธีการที่ผมจะรับผิดชอบทั้งหมด
อ๋อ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 ถ้าปีการดีก็คือยกให้ได้เครดิตถ้าไม่ดีขึ้นมาก็ก็ รับผิดชอบเลยนะ แต่ว่านี่แต่ว่าจริงๆแล้วตันชัยยศปัญญาไว้นี้ ครับ ปล้ำอยู่หลายวันแล้วปล้ำเนี่ยคณะกรรมการได้มาออกทีวีวันนี้มาคุยกันในปัญญากันเลยตันบุญจวนด้วยตันบุญจวนก็บอก
จริงๆนี่ผม จริงๆเหมาะสมที่จะเป็นประธานคนต่อไป
อ๋อ
แล้วท่านบุญจวนนี่คอยเข้าคิวแล้วเนี่ย ต้องเข้าคิวแล้ว
ท่านบุญจวนนี่นะ พบที่ไหนกับพี่น้อยอย่าลืมรามอย่าลืมรามอย่าลืมรามยุคนั้นนะครับซึ่งทีนี้ก็แต่ถ้ามาปีนี้เป็นประธานนั้นไม่อย่าลืมรามเลยแล้วท่านประธานนั้นไม่จะช่วย
ว่าทีประธานปีต่อไปครับ
นั่นนะ
ครับมาเพื่อ
รอรอรอ
ทีประธานปีต่อไป
อาจารย์บุญจวน
ประธานจัดงานประธานจัดงานปีต่อไป
อาจารย์บุญจวนเป็นประธานจัดงานเนี่ยขึ้นไม่รู้แล้วมาริวนหน้ามาเด้ ท่านบุญจวนบรรลือบางครับปีนี้ได้ได้มีส่วนช่วยอะไร
ครับ
บางครับ
จริงๆก็ ช่วยกันมาตลอดตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วครับ
ครับ
แล้วปีนี้ก็กาปีสัจพลก็เป็นประธานจัดงาน
อืม
ผมก็เข้ามาช่วยตั้งแต่ต้นนะครับเข้ามาช่วยตั้งแต่ต้นคือผมอยากให้มีความรู้สึกว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยอ่านรามคำแหงเนี่ยไม่ใจไม่ใช่งานก้องผีสัจพลไม่ใช่งานก้องตันบรรทูลหรือผีใจยอดหรือใครพวกเราทุกคนที่มีไส้เลือดน้ำเงินทองนะครับ
ครับ
นะครับรามคำแหงเราเราคือรามคำแหงเพราะฉะนั้น งานรามคำแหงเนี่ยมันเหมือนกับว่ามันเหมือนมันอยู่ในไส้เลือดนะครับ
อืม
มันอยู่ในไส้เลือดเพราะฉะนั้นตำแหน่งไหนก็แล้วแต่ ต้องทอดหัวโค่นตังเอาไว้
ครับ
แล้วเข้ามารวมเดินเข้ามาผมเรียนเชิญนะครับพี่น้องรามคำแหงทุกๆคนนะ ถ้าวันที่ยี่สิบหกซึ่งทุกปีส่วนกลาง
ครับ
ต่างจังหวัดในทุกจังหวัดจะจัดปรองมันมัด
อืม
จัดปรองมันมัดแล้วก็ให้มีความรู้สึกว่าพี่น้องที่เป็นรามคำแหงทุกๆคนนี้ได้มีโอกาสมารวมใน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 พิธีนี้ครับ
ครับ
ในวันนี้นะครับ
หมายถึงว่าทุกจังหวัดนี่จัดพร้อมกันเลย
กับทุกจังหวัดครับจัดปลอมกับส่วนกลางเลยครับ
แต่เราก็ต้องแลกว่าภูเก็ตเราว่าเพื่อนแหละ กันมาจริงๆจริงๆจริงๆนะผมไปยืนแล้วปีแล้วผมคนลุกนะ ผมไปยืน นี่ตันใจยศเป็นประธานปีแล้วผมไปยืนคนลุกจริงนะแต่ปีนี้ไปปีนี้จะไปแอบแดนโรงเรียนแล้วปีนี้
ก็ต้องเรียนเชิญด้วย
ครับครับยินดีครับมีปัญหาเราก็เต็มที่อยู่แล้วแหละ ท่านสรยุทธ์ครับเป็นไงบ้างภาคเอ่อโรงแรมมีเครือข่ายเป็นชาวรามมากน้อยกัน มีการส่งสัญญาณหรือยังว่าปีนี้จะมาร่วมร่วมงานกัน
ก็ทุกปีเขาทราบทราบกันดีครับก็ส่งสัญญาณกันแล้วครับ
อ๋อก็ดีนะ แต่อื่นไม่รู้นะก้องปีนองรามนี่อื่นไม่รู้นะเขาบอกว่าปีนองรามนี่ อยากคิวทีเดียวนี่เป็นทีรู้เลยวะเฮ้ย ทีเดียวเมื่อกี้ตันบุญจวนมาเนี่ย นี่ไม่เคยรู้ว่ามีรุ่นน้องตันบุญจวนนี่อยู่อยู่สัมภากร พอบอกว่า <coughs> นี่ตันบุญจวนนี่มาเป็นประธานชมรมชาวตรังโอ้พี่น้อยพี่น้อยพี่น้อยพี่จวนร้อยพี่จวนร้อยทำมาร้อยร้อยร้อยแค่ร้อย พี่จวนร้อย พี่จวนร้อยนี่นี่แสดงปฏิรักของน้องๆตันสัจพลตอนเป็นเป็นนักศึกษา
นายก ครับเอานักศึกษาครับ
แล้วเป็นนักศึกษานี่ได้เป็นประธานชมรมอะไรก็มากมาย
ตอนเป็นนักศึกษาในรามคำแหงผมมันแบบเหมือนกับคนไปทำงานแล้วแล้วไปเรียน
อ๋อ
แล้วไปสอบกับไม่ได้ใจชีวิตในมหาลัยมาก
อ๋ออ๋อ อ๋ออ๋อครับ
แต่ว่ามีความผูกพันกับทางมหาลัยพอสมควรนะครับแต่หลังๆจากนั้นก็ตอนที่รามปังงามาเปิดก็เข้าไปช่วยครับเข้าไปช่วยในที่ของรามปังงาครับ
โอ้ ครับ
ครับ
แต่รุ่นท่านบรรทุนท่านเลยนะท่านได้เข้าไปคลุกเคลียนะ
ได้เขียน
รุ่นรุ่นกองฐานนี้รุ่นอาจารย์ซักพระสุนิรันดร์จะมาตอนอ่าจำได้
ครับครับครับ เราต้อง พอเอ่อหน่วยกิจสิบแปดบาทขึ้นไปยี่สิบห้าตอนนั้นประท้วงกันเลย
จำได้จำได้ นี่รุ่นเพื่อนท่านบรรทุนคนหนึ่งซ้ายผมหนึ่งคุณคุณประกายจันทร์ประกายจันทร์เออนี่ซ้าย
อ๋อจำได้อ่าประกาศใจครับ
ครับ เอาเวลาจำกัดครับทั้งหมดนี้อยากให้ท่านประธานชมรมกับท่านประธานจัดงานมีอะไรฝากถึงท่านพี่น้องรามเชิญเลยครับ
ครับจริงๆแล้วชาวรามคำแหงถ้ารามรุนดังเดิมไม่ไม่เลยนะเขาจะไม่เรียกพี่เรียกน้องนะ
ครับ ครับ
เขาจะเรียกเพื่อน
อ่า
ไม่ว่าเคยเข้ามาปีหนึ่งสี่ผมเข้าปีหนึ่งเจ็ดผมก็เป็นเพื่อนก็ปีหนึ่งสี่
ครับ
เขาบอกว่าเขาถือว่าความเสมอภาคอ่าเพราะฉะนั้น
อ่า
เรียนทุกๆฐานว่า ชาวรามคำแหงที่อยู่ในจังหวัดภูเก็ตนะครับถึงวันที่ยี่สิบหกพฤศจิกาเชิญมาร่วมงาน
ครับ
ไม่ต้องไปห่วงกังวลว่าเข้ามาในงานแล้วต้องเกรงว่าโอ้มีพวกซ่าฐานบุญจวนมีอัยการบรรทูลเดี๋ยวหนังเกรงอยู่ในงานไม่ใช่เพราะว่าพวกเรา
อืม
ที่ทำงานกันอยู่แบบนี้นะเป็นคนที่ไม่ตื่นตัวอยู่แล้วฐานบุญจวนคอยมานี่
อืม เขาให้มาตาเขาให้มาเนี่ย
มาแล้วมานุกกัน
แล้วท่านจะรู้ว่าคนเสือบรรทุนตองตันกับบุญจวนผ่านนี้ที่เป็นบรรพรือ เขาให้มานี่เออได้รู้ท่านประธานสภาทนายความเป็นบรรพรือนะครับท่านก็ให้มานี่
ครับ
นะครับท่าน
ครับ
สัจพลเชิญเลยครับ
ครับจริงๆแล้วงานรามมันจริงๆไม่ต้องมีประธานชนะนะครับ
อืม
เพราะทุกคนทำโดยใจเลือด
ทำเอง
อืมอืม
ผมบอกได้เลยทุกคนทำโดยใจเลือดมันผมเนี่ยก็มารวมงานรามตั้งแต่ปีสามสี่ครับจนถึงปีอาเพนรวมทุกปีรวมกิจกรรมทุกปีครับเราที่เราเป็นสายเลือดของหลวงพ่อคุณ
อืมอืม
ว่าน้องๆที่กำลังเรียนอยู่ปัจจุบันในภูเก็ตก็ดีจากส่วนกลางก็ดีนะครับภูเก็ตเรามีราม ทางนิติศาสตร์ทางรัฐศาสตร์ศึกษาศาสตร์แล้วก็บริหาร
ครับ ครับ
ไล่คณะครับเรามีน้องๆหลายๆคนก็บอกเอออยากจะไปรวมงานรามเด็กเกรงไม่ได้ตันบรรทุนว่าตันบุญชนว่าครับบอกไม่ต้องเกรงครับทุกคนคือปีน้องลูกล้านบอกคุณเมื่อแต่หมดครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมมากับปีนี้งานรามครับสนุกสนานกับเป็นกันเองแล้วการได้มาซึม
อืม
ลึกเข้าไปถึง เส้นก้นนั่นว่ารามในไส้เหลือของเราครับมันเป็นแบบนี้ครับมาลองดูสักปีครับถ้าไม่เคยมามาลองดูสักปีครับแล้วจะติดใจครับไอ้มารามปีนี้ครับ
อ่า ครับไส้เลือด ครับ ยี่สิบหกใช่ไหมครับ
ยี่สิบหก
ยี่สิบหกเวลาตั้งแต่
สิบหก สิบแปดจุดสามศูนย์ครับเป็นต้นไปตีโรยัลซิตี้ภูเก็ตครับ
ครับที่โรยัลซิตี้ ครับ บัตรถ้าจะไม่มีที่ที่ซื้อที่
ให้ติดต่อ
หน้างานก็มีหรือว่าตอนนี้คือท่านท่านอาดิโซว ชัยยศปัญญาไว้หรือว่าทนายตุ๋ยนะครับก็ได้
ครับ
ติดต่อท่านบรรทุนก็ได้
ครับ
ติดต่อท่านบุญจวนก็ได้ติดต่อในทุกคนที่หนังตรงนี้ท่านสามารถติดต่อได้ทางเพจบัตรห้าร้อยบาทนะครับมีรางวัลห้างบัตรด้วย
ครับได้ครับ
อันนี้ก็คืออยากให้มานะครับ
ครับผม
ท่านบุญชวนจะคิดไหมครับที่จะฝากถึงพี่น้องรามพอมีมีน้องๆหลายคนเขาเขารักพี่จวนมาเลย
กับ กับผมก็ก็ ก็เรียนเชิญกับตั้งตั้งผีๆน้องๆนะครับอย่างที่ผมเรียนไปเบื้องต้นว่า พวกเราสายเลือดน้ำเงินทองนะครับบอกร้องดังก็หมายความว่าเราวิ่งเข้ามากันแล้ว
อ่า
นะครับวิ่งเข้ามากันแล้วความรักความผูกพันที่เรามีกันมาทำไมตั้งแต่เรียนกันนั่นซอยอาซามถ้าจำไม่ผิดนะพวกเราถ้าขึ้นไปก็คือซอยอาซาม
อ่าครับ ครับ
นี่ปีนี้จำลองซอยอาซามมาไหว้บนเวที
ว่าร้อย
จำลองซอยอาซามมาไหว้ในโรยัล
ครับ
นะครับเดี๋ยวนี้เรียนเชิญนะครับเรียนเชิญ
จำรองซอยห้าสามต้องมีลูกชิ้นปิ้งด้วย
กรวยบิงกรวยบิง
เอาช่วงนี้กันถึงนะครับ น้องเรียนน้องเรียนจะไม่ให้พี่จะไม่ให้พี่น้องรามผิดหวังปีนี้น้องเรียนซ้อมซ้อมอย่างเต็มที่นะน้องเรียนนะ
ไปซุ้มสองอยู่ตอนนี้
ตอบตอบไปกินไป
ซ้อมนะ เอาไว้เอาไว้พี่น้องรามรองเลยนะอย่างนี้นะไม่ใจรองเลยคือน้ำตาไหลเลยนะเรียนนะน้องเรียนนะ
ไอ้ตอบตอบไปกินไปเหรียญ
ไม่ใครอยากไปฟังต้องไปวันที่ยี่สิบหกพฤศจิ
อ่า ได้พบกับน้องเรียนเนี่ยเฮดันยิกจะมาเฮดันยิกจะมา
เฮรันยิกค่ะ
อ่าเฮดันยิกก็ชมรมรามภูเก็ตเนี่ยจะขับเสพาทีนี้ท่านบรรทุนถอยออกมาให้ลูกศิษย์เฮดันยิกเข้าไปขับแทนนะครับก็ว่ากันไปนี่ทั้งหมดนี้ก็คือยี่สิบหก พฤศจิกายนนี้หกโมงเย็นเป็นต้นไปที่โรยัลซิตี้พบกับงานสายสัมพันธ์ สี่สิบสี่ ปีพี่น้องรามซิ่งทองจะเป็นรุ่นไหนก็แล้วแต่ทุกเพศทุกวัย ใจดวงเดียวกันที่เป็นลูกพอคุณที่มีความหนักแน่นกลมเกลียวแล้วก็มั่นคงเดินไปพร้อมๆกันเพื่ออนาคตของประเทศชาติกับชาวรามคำแหงครับวันนี้หมดเวลาแล้วเราต้องหมดลาไปเพียงนี้ก่อนครับสวัสดีครับ
ฟ้ารามยามเช้า หนุ่มและสาวชาวราม แย้มยิ้มพริมงามตามประสา ร่าเริงใจ